รีวิวพนักงานหุงข้าวงานขึ้นบ้านใหม่เนาะ นี่เพื่อนหุงข้าวหลังบ้านตรงนี้เนาะ หุง นี่เพื่อนหุงด้วยเตาถ่านเนาะนี่ หุงข้าวด้วยเตาถ่านเนาะ อันนี้หุงมากี่วันแล้วนี่3 วันแล้วบ่
เออ3 วัน
หุง3 วันแล้วอ๋อ มีงาน3 วันเพื่อนในวันนี้เป็นวันสุดท้ายเนาะ หุงทีละ2 หม้อบ่
หลายหม้ออยู่
หลายหม้ออยู่แต่2 เตาเนาะ
เตา
อันนี้กี่หม้อแล้ววันนี้
โอ้เยอะเลย
เยอะ ถึง10 หม้อแล้วยัง
เออ
ถึงแล้ว โอ้
ต้องจะตี3จะตีแล้ว
3 กระติก ครับ เอ๊ะทำไมคนกินข้าวเยอะจังไม่ใช่กินแต่เนื้อบ่ <laughs> นี่เพื่อนนี่ หุงข้าวเนาะ พนักงานหุงข้าวโอ้ถ้าใครมีงานเนาะติดต่อได้นี่หุงข้าวรับหุงข้าวทุกงานเลย วันละกี่หม้อก็ได้นี่อันนี้เบอร์เท่าไหร่หม้อนี่
นะ
นี่ เบอร์เท่าไหร่เบอร์อะไร
32
เบอร์32อ๋อ หม้อเบอร์32วันละ10 หม้ออย่างน้อยเนาะนี่หุงคนเดียวได้10 หม้อ แล้วนี่ตั้งแต่เช้ามานี่ อันนี้ก็ประมาณ9 โมงแล้วนี่หุงตั้งแต่ตี 5 <laughs> หุงตั้งแต่ตี 5นี่9 โมงแล้วได้10 หม้อแล้ว ยังไม่เลิกหุงยังหุงเรื่อยๆนี่ <laughs> อันนี้รีวิว พนักงาน <laughs> หุงข้าว แม่ครัวหุงข้าวทำกับข้าวต่างหากทำกับข้าวมีคนทำต่างหากเนาะอันนี้หุงข้าวโดยเฉพาะเลยเพื่อนคนล้างจานก็ต่างหาก เดี๋ยวเรา
ไม่ใช่เนี่ยแรงจานแล้ว
จะไปรีวิวพนักงาน <laughs> ล้างจานอันนี้
พนักงานเสิร์ฟอีก
พนักงานเสิร์ฟก็ต่างหากเนาะ อันนี้รับ หุงข้าวโดยเฉพาะเลยตั้งแต่เช้ามานี่หุงได้10 หม้อแล้ว หุงคนเดียวเนาะเป็นเตาถ่านด้วยเพื่อนเป็นเตาถ่านอีกต่างหากเนาะ ไม่ใช่เตาแก๊สเนาะไม่ใช่เตาไฟฟ้าเป็นเตาถ่าน หุงด้วยถ่านเนาะ พนักงานเสิร์ฟก็ต่างหากอันนี้เป็นงานขึ้นบ้านใหม่เนาะ รับทุกงานเลยเพื่อนไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่หรือว่างาน
ปรกเลย นู่นจาน
รับหมดเนาะ โอ้ อันนี้ก็ มารีวิวเนาะ การหุงข้าวแบบใช้เตาถ่านหุงตามงานโอ้ไม่ใช่มี3เตาเพื่อนมี4เตานี่1 2 3 4นี่มี4เตา โอ้4หม้อหุงทีละ4หม้อ4หม้อ ก็ยังไม่ได้ถามมาเทน้ำบอกหรือเปล่า นี่ข้าวสารวางไว้ตรงนี้เนาะนี่ ข้าวสารก็จะวางตรงนี้เพื่อน นี่เพื่อนให้ตักข้าวใส่หม้อก่อน ตักข้าวใส่หม้อเนาะมืดนิดนึงเนาะ ย้อนแสงเนาะตรงนี้แดดแรงมาก ไม่เป็นไรเนาะหน้าหนาวอบอุ่นพอดี หุงตั้งแต่ตี 5ได้ผิงไฟไปด้วยเนาะอากาศหนาว อันนี้เขาเทน้ำออกไหม เทออกด้วยอ๋อหุงแล้วเทน้ำออกเพื่อน เทน้ำออกเหมือนกันเนาะไม่ใช่ใส่น้ำทีเดียวเนาะ หุง พอเดือดพอรู้ว่าข้าวกำลังจะพอดีเนาะ เม็ดข้าวกำลังสุกใกล้จะสุกก็เทน้ำออกก่อนแล้วค่อยเอามาตั้ง โดยคีบไฟให้เหลือน้อยๆนิดๆอย่างนี้เนาะ นี่ให้เหลือเปลวไฟนิดนึงเพื่อให้ข้าวสุกเนาะนี่ คีบออกให้เหลือประมาณนี้เนาะจะได้ไม่ไหม้เนาะเพื่อนนี่ ต้องใช้ความ ถนัดแล้วก็ฝีมือนิดนึง เพราะว่าใช้เตาถ่านเนาะ นี่ ถ้าหุงไม่เป็นก็ไหม้เหมือนกันเนาะ ต้องคีบไฟออกให้เหลือน้อยๆเวลาเทน้ำออกแล้วเนาะ ทีละ10หม้อเพื่อน เห็นหุงแบบนี้ไม่ใช่ง่ายๆเนาะถ้าไม่ถนัดก็ทำไม่เป็นเนาะ
ไหน
ต้องเทน้ำออกอีก ต้องคีบถ่านออกอีก มองผ่านๆนึกว่าหุงง่ายเนาะไม่ใช่เนาะเพื่อนถ้าไม่ถนัดก็ไม่เคยหุงก็ทำไม่ได้เนาะ ข้าวอาจจะไหม้ไฟอาจจะแรงเกินไปเนาะ นี่ก็มารีวิว คนหุงข้าวในงาน ทุกๆงานรับทุกงานเลย แล้วแต่เจ้าภาพเนาะจะจ่ายไม่ได้กำหนดราคา <laughs> แล้วแต่วันเพื่อนแล้วแต่วัน แล้วกี่วันกี่วันเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด กระดิ่งเนาะ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาเราลงคลิปใหม่ๆจากช่องวิถีคนสุรินทร์เนาะ เพื่อนๆสามารถให้การสนับสนุนช่องของเราได้โดยปุ่ม Super Thanks มุมขวาด้านล่างเนาะ อยากสนับสนุนค่าเดินทางค่าทำคลิปหรือค่าอินเทอร์เน็ตเนาะในการไลฟ์สดก็ สามารถ กดปุ่ม Super Thanks ไปเลือกจำนวนเงินได้เลยเนาะ